มาครับผมคลิปนี้จะมาเปรียบเทียบระหว่างถังสองแบบนี้ครับผมระหว่างแบบรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่แบบนี้นะครับผมแบบรุ่นเก่าตัวนี้เป็นถังแบบหนาๆขุ่นๆแบบนี้นะครับผมตัวถังมีความหนาครับผมและเวลาถ้าเปื้อนมาทำความสะอาดยากมากเลยครับผมที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับผมตัวนี้และตรงที่ฝาจุกเขาครับผมมีขนาดไม่ใหญ่มากครับผมตัวนี้ทำความสะอาดก็ยากเห็นไหมครับผมเป็นถ้าเปื้อนแบบนี้แล้วขัดออกยากมากเลยครับผมแล้วก็ล้วงเข้าไปข้างในก็ไม่ได้ครับผม เวลายกก็ลำบากด้วยผมไม่มีที่หิ้วแบบตัวนี้ครับผมตัวนี้มีฝาที่ใหญ่กว่าครับผมเห็นไหมครับผม ปิดทำความสะอาดง่ายครับผมล้วงทำความสะอาดก็ง่ายง่ายกว่าครับผม และราคาก็ถูกกว่าตัวนี้ด้วยครับผม และอีกตัวนี้มันตัวเล็กกว่าก็สามารถพกพาสะดวกสะดวกด้วยครับผมไม่ต้องใส่น้ำเยอะผมครึ่งหนึ่งใส่น้ำแข็งด้วยก็ยกไปไหนมาไหนได้ด้วยครับผม เอาไปติดไว้ในรถครับผมหรือว่าจะไปสวนไปนาก็ได้ครับผมตัวนี้กินได้ทั้งวันเลยครับผมใส่น้ำแข็งกินเย็นฉ่ำๆได้เลยครับผมเปิดน้ำใส่ครับผมนี่เปิดง่ายกินง่ายครับผม อ่าแค่นี้ก็เย็นชื่นใจแล้วผม พกไปไหนมาไหนด้วยก็ดีครับผม ราคาก็ไม่แพงครับผม มีให้เลือกทั้งหมดถึงหกสีเลยผมหากใครสนใจครับผมตะกร้าด้านล่างได้เลยครับผม